สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนวิชาภาษาไทยกับครูปูวันนี้นะคะ เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ งานที่ครูมอบหมายไปนักเรียนทำเรียบร้อยหรือยังคะ ครั้งก่อนเรามอบหมายงานไปสองชิ้นนะคะ คือชิ้นที่สามกับชิ้นที่สี่ก็คือให้ทำแบบฝึกในหน้าแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด นะคะ ถ้าใครทำครบถ้วนเรียบร้อยแล้วดีมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ เตรียมสมุดหนังสือชุดกิจกรรมแล้วก็ปากกาให้พร้อมค่ะ เราจะเริ่มเรียนกันในเรื่องต่อไปเลย จากหน่วยที่หนึ่งนะคะ ครอบครัวพอเพียงนะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องการมีมารยาทในการอ่านไปแล้ว การอ่านจับใจความสำคัญ ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องการมีมารยาทในการฟัง การดู และการพูด รวมถึงการพูดแสดงความรู้ ความคิดเห็น และก็ความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ทุกคนเปิดหนังสือชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์ไปที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ แล้วก็ศึกษาเนื้อหาตามครูได้เลยค่ะมารยาทในการฟังนะคะ และดูก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ข้อนักเรียนเห็นไหมเอ่ยในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มารยาทในการฟังและดูนะคะ ข้อแรกก็คือต้องแสดงความสนใจโดยการฟังและดูอย่างสงบไม่พูดคุยกันหรือทำกิจกรรมอื่นๆขณะฟังหรือว่าดูนะคะ ข้อที่สอง ถ้าเป็นการฟังในที่ประชุม ผู้ฟังก็ควรมาถึงก่อนผู้พูดนะคะ หมายถึงว่าสมมติเป็นการประชุมในห้องประชุมอย่างเงี้ย ก็ต้องมาถึงให้ทันก่อนเวลานั่นเองข้อที่สาม เมื่อต้องถามผู้พูดหรือผู้แสดงความคิดเห็นเนี่ย ก็ต้องรอโอกาสที่เหมาะนะคะ หรือตอนที่ผู้พูดเนี่ยเปิดโอกาสให้ซักถาม จึงจะยกมือถาม ส่วนข้อที่สี่ก็คือใช้น้ำเสียงกิริยาวาจาที่สุภาพในการซักถามนะคะ แล้วถ้าการพูดจบลงเราก็ควรให้เกียรติผู้พูดโดยการปรบมือนั่นเองค่ะ ส่วนมารยาทในการพูดนะคะ ก็จะมีห้าข้อเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือถ้าเราเป็นผู้พูด สมมติครูให้นักเรียนไปพูดหน้าชั้นเรียน อันดับแรกเรามาถึงเราก็ต้องกล่าวทักทายผู้ฟังอย่างสุภาพ ข้อที่สอง ขณะพูดก็ต้องมองหน้าผู้ฟังนะคะ สบตาผู้ฟังเป็นระยะนะคะ แล้วก็ข้อสาม พูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพออกเสียงให้ชัดเจน เสียงดังพอประมาณ แล้วก็มีน้ำเสียงที่น่าฟังส่วนข้อสี่ก็คือใช้ท่าทางประกอบอย่างเหมาะสม และข้อห้า เมื่อเราพูดจบลงเราก็ต้องกล่าวขอบคุณหรือก็กล่าวลาอย่างสุภาพนั่นเอง อันนี้ก็คือมารยาทในการฟัง การดู แล้วก็การพูดค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดค่ะ ให้นักเรียนสำรวจตัวเองตอนนี้นะคะว่าปฏิบัติกิจกรรมตามเกณฑ์ที่กำหนดมากน้อยเพียงใด จากนั้นก็เขียนสิ่งที่ตนเองปฏิบัติเนี่ยลงในข้อหนึ่งและข้อสองเลย เรามาดูนะคะในกรอบสีชมพูมีอะไรบ้าง ไม่ทำกิจกรรมอื่นขณะที่สนทนา เราเป็นไหมถ้าเราเป็นผู้ฟัง เราทำไหม หรือว่าความคิดจดจ่ออยู่กับคู่สนทนาและเรื่องที่สนทนาถ้าเกิดว่าเราคุยกัน เราจดจ่อไหม ไม่พูดแทรกขณะที่คู่สนทนากำลังพูด ใช้คำพูดสุภาพเรียบร้อยในการสนทนาหรือเปล่า พูดด้วยน้ำเสียงที่น่าฟัง ไม่ตะโกน ตะคอกหรือเปล่า แล้วก็ไม่พูดจาข้ามศีรษะคนอื่น เข้าใจคำว่าข้ามศีรษะไหมคะ เหมือนว่าเรานั่งอยู่หลังห้อง เราจะคุยกับเพื่อนหน้าห้อง แต่ว่ามีเพื่อนที่นั่งอยู่กลางห้องอย่างเงี้ย เราพูดข้ามศีรษะเขา มันก็ดูเป็นการเสียมารยาทนั่นเองนะคะ การแสดงท่าทางประกอบเราก็ต้องมีไหม หรือไม่พูดนินทากล่าวร้ายผู้อื่น เราเคยนินทาคนอื่นหรือเปล่านะคะ เลือกข้อที่ตัวเองปฏิบัติแล้วก็เขียนลงไปในข้อหนึ่งนะคะ ประมาณสัก สามถึงสี่ ข้อก็ได้ค่ะ ส่วนข้อที่สอง นักเรียนมีมารยาทที่ไม่ค่อยดีไหม จะต้องปรับปรุงอะไรนักเรียนก็เขียนลงไปในข้อที่สองด้านล่างได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวไปทำตอนปิดวิดีโอก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยทำด้วยความตั้งใจจดจ่อนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ การพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นเนี่ย สรุปก็คือ ควรจะพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนพูด ใช้ข้อมูลเหตุผลประกอบ พูดอย่างสร้างสรรค์ มีมารยาทเพื่อไม่ให้เกิดความเสื่อมเสีย เกิดความขัดแย้ง เพราะว่าเรื่องเดียวกันเนี่ย ถ้าความเห็นมันไม่ตรงกัน แล้วก็ใช้อารมณ์เนี่ย ก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักพูดให้เหมาะสมนะคะต่อไปค่ะ กิจกรรมต่อไปให้เรียนย้อนกลับมาเปิดที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง จะเป็นการพูดนะคะ เมื่อกี้เป็นมารยาทใช่ไหมคะ นี่เริ่มลงมือพูดแล้ว เป็นการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นนะคะ เปิดหรือยังเอ่ยหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เขาบอกว่าการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นและความรู้สึกเนี่ย ต้องควรมีความรอบคอบนะคะ ก่อนพูดเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งกับผู้อื่น เพราะว่าเรื่องเดียวกันถ้ามุมมองต่างกันก็อาจจะเกิดความขัดแย้งได้ จึงมีข้อควรคำนึงนะคะ ก็คือ หนึ่ง คิดให้ดีก่อนพูด มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่พูดเป็นอย่างดี มีเหตุผลมายกตัวอย่างประกอบ เรียงลำดับการพูดให้ต่อเนื่อง ไม่พูดวกไปวนมา แล้วก็เนื้อหาในเรื่องที่เราพูดเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์ อะไรที่ไม่สร้างสรรค์ก็ไม่ควรพูดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือหลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัวของตัวเองแล้วก็ผู้อื่น เพราะมันไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ และที่สำคัญต้องฝึกฝนทักษะนะคะนะให้นักเรียนเนี่ยเขียนตอนนี้นะคะทำงานด้านล่างเห็นไหมเอ่ย ให้นักเรียนร่างคำพูดเพื่อแสดงความรู้ความคิดเห็น หรือความรู้สึกจากเหตุการณ์ที่กำลังเป็นที่น่าสนใจในขณะนี้นะคะ เขียนให้คุณครูมา โดยครูจะยกตัวอย่างนะคะ เช่นประเด็นถ้านึกไม่ออก เช่นประเด็นพฤติกรรมออนไลน์ของเด็กไทยอ่ะ เขียนแสดงความรู้สึกมา หรือจะประเด็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวปลายปีนี้ หรือว่าจะค้นหาเพิ่มเติมก็ได้ โดยดูจากคำค้นว่าข่าวสำหรับเด็กและเยาวชน มันก็จะเป็นเรื่องที่น่าจะอยู่ในความสนใจของนักเรียนนะคะ ลองดูค่ะ สรุปภาระงานในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง ชิ้นนะคะ คือชิ้นที่ห้ากับชิ้นที่หก ชิ้นที่ห้าก็คือทำแบบฝึกหัดในชุดกิจกรรมในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ข้อหนึ่งและสอง มาสักครู่นี้ กับภาระงานชิ้นที่หก ก็คือหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นี่เองค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำงานที่ครูมอบหมายนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ